ฮัลโหลสวัสดีครับไปสู่ Minecraft ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนการรันเซิร์ฟเวอร์นะว่ามีคนหลายคนถามเข้ามาเยอะมากนะว่าพี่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 เปิดเซิร์ฟเวอร์ยังไงให้คนอื่นเล่นได้กันเยอะขนาดนี้พี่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 ต้องใช้ Hamachi ไหมพี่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 เปิดเคโลใช่ไหมพี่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 เปิดเซิร์ฟเวอร์ยังไงพี่พี่สอนหน่อยพี่พี่พี่นะครับผมจะมาสอนวิธีการง่ายๆนะครับในการที่จะรันเซิร์ฟเวอร์นะครับโดยไม่ต้องรันให้มันยากลำบากจนเกินพอสมควรเนาะแต่นี้ผมจะใช้หลักการของผมนะครับ ไม่ใช่หลักการต้องใช้ Hamachi นะครับว่า Hamachi มันห่วยแตกนะครับผมพูดได้คำนี้เลยนะว่าห่วยแตกนะครับสำหรับคนที่ถ้าใครมีอินเทอร์เน็ตแบบความเร็วสูงนะครับ ที่สามารถแบบคอมแรงๆหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับ เปิดที่สามารถเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้เนี่ยผมแนะนำนะครับว่าให้ลองฝึกดูนะครับการเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็นมันง่ายมากนะครับ แค่คุณรู้เกี่ยวกับการที่ว่าเปิดพอร์ตนะครับ แล้วก็ว่ารันเซิร์ฟเวอร์ยังไงนะครับโดยวันนี้นะผมจะใช้ Minecraft 1.8.8 นะครับ ในการสอนการรันเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในวันนี้นะครับผมทำการสร้าง map แยกมาก่อนนะครับ อันนี้แนะนำเล่นไปเมื่อวันที่ 10เพิ่งสร้างนะครับ ก็จะมาสอนการรันเซิร์ฟเวอร์เนาะการรันเซิร์ฟเวอร์ผ่านตัวเกมครับ นี่คือการรันเซิร์ฟเวอร์ผ่านตัวเกมแล้วคือเป็นผมใช้บ่อยที่สุดแล้วไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นการที่ว่า ทุกอย่างนะครับขึ้นตรงอยู่กับ Minecraft ตัวเดียวนะครับ Minecraft Launcher เนี่ยเช่นเราทำอะไรเนี่ยเราทำทุกอย่างเนี่ยคือเราทำอยู่บนหน้าจอเดียวนะครับ เราจะทำแบบอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแบบทับอะไรก็ได้เนี่ยทับไปเลยนะครับ ทับ Q utility อะไรแบบนี้นะครับ S E อะไรแบบเนี้ยอ้าว Q or utility นะครับ ก็สามารถทำได้หมดนะครับ คือเราใช้ในหน้านี้ไม่มี OP นะครับทุกคนเหมือน OP หมดนะครับยกเว้นว่าคุณจะไปตั้งเนี่ยครับ Open to LAN นะครับ คืออ่ะกด Escape นะครับหนึ่งครั้งนะครับ คุณมองนะครับ Open to LAN นะครับ นี่คือปุ่ม Open to LAN กดไปนะครับ LAN World นะครับ Setting อันนี้คนหลายคนเขาจะมองว่า เฮ้ย อันนี้มันสำหรับเล่นในบ้านไม่ใช่เหรอพี่ พี่ พี่มั่วหรือเปล่า ไม่ครับ ผมบอกได้คำนึงเลยครับ ไม่ได้มั่วครับ นี่คือไว้สำหรับเปิดเซิร์ฟเวอร์ผ่านตัวเกมนะครับ เป็นสามารถที่ถ้าคุณรู้พอร์ตอ่ะ มันจะเป็นการง่ายนะครับที่คุณจะเอาไปให้คนอื่นได้เล่นต่อนะครับ อย่างเช่นว่าsetting อะไรแบบนี้เพื่อให้player คนอื่นเนี่ยจะต้องเป็นอะไรนะครับ เมื่อเข้าเกมมาปุ๊บก็เป็น survival creative ปิดเปิดอะไรอะสูตรโกงหรือเปล่า ก็อะไรแบบนี้นะ ผมเปิด on start world start world land นะครับ start to land เนี่ย local อะไรอะ location นะครับ game host นะครับ on port ครับ64014นะครับ อ่ะ เฮ้ย พี่พี่พี่เนี่ยผมให้เลขนี้ไปทำไมเพื่อนผมเข้าไม่ได้ พี่แม่งมั่ว อ้าว ไม่ใช่ครับ คุณฟังให้จบก่อนครับ เราจะมาสอนขั้นต่อไปนะครับก็คือการเอาพอร์ตส่วนเนี้ยจะไปเปิดให้คนอื่นได้เข้าเล่นนะครับ ลิ้นเริ่มพันแล้ว นะครับ ให้คนอื่นเข้าไปได้เข้าเล่นเล่นเกมของเรานะครับ เล่นเกมกับเราเนี่ยอย่างเช่นแบบ อ่ะ ให้คนหนึ่งเข้ามาเล่นอะไรไม่แต่นี้เราก็เล่นทำถ่ายคลิปอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนเข้ามาช่วยในการถ่ายนะก็สมมติว่ามีเราเอาพอร์ตนี้นะครับจะมาสอนการเปิดพอร์ตไปด้วยนะครับง่ายไหมล่ะ นะครับการเปิดพอร์ตนะอันนี้เดี๋ยวค่อยอันนี้เป็นขั้นที่2ไปนะครับ แล้วก็มาเข้าสู่หน้าโมเด็มของตัวเองนะครับ อันนี้ IP main ของผมเป็น 192.8.1.00.1 นะครับ นะครับ แล้วก็มาเป็นอันนี้ครับ forward port นะครับแล้วมาทำการ ทำพอร์ตอะเหมือนแบบทำการ open port ภายในบ้านตัวเองนะครับ เพื่อไปให้ข้างนอกบ้านเนี่ยได้สามารถเชื่อมต่อเข้ามาสู่ในบ้านของตัวเองได้นะครับโดยของผมเนี่ยผมจะเปิดไว้ทั้งหมด 4 อย่างนะครับ4อย่างเลยนะครับ Minecraft Server นะครับ TS3 Voice ก็คือ TS3 นั่นแหละเปิดเสียงแบบคุย TS3 ผมก็ใช้คอมบ้านตัวเองนะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตบ้านตัวเองนะไม่มีการเช่าโคโลไม่ต้องเสียตังค์ครับ พูดง่ายๆเลยไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ใช้คอมบ้านตัวเองกับเน็ตบ้านตัวเองในการทำทุกอย่างนะครับRemote Windows นะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวการสอนนะครับ เรามาสอนแค่อันนี้ครับ Minecraft Server นะครับ คือเรากดนี้ครับ เหมือนอย่างเช่นเรากด new เนี่ยเราต้องการแบบพี่พี่พี่ใส่พอร์ตยังไงนะครับ อย่างนู้นอย่างนี้ พอร์ตนะมองมาตรงนี้ครับ 64014 นะครับ บางโมเด็มนะครับเขาจะขึ้นว่าเป็นการ start port คุณมองแบบนี้อย่างเช่นพอร์ตเนี่ยคุณเห็นคำว่าพอร์ตหรืออะไรแบบเนี้ยพอร์ตพอร์ตพอร์ตอันนี้โมเด็มแบบใหม่นะคือเป็น FTTX ของทาง 3BB ครับแม่งค่าโปรโมทไม่ได้นะครับค่าโฆษณาไม่ได้นะครับ แต่ผมโปรโมทให้ฟรีนะครับเพราะผมใช้อยู่มาเป็นหลายปี นะครับ ก็ทำการก๊อปอ๋อไม่ใช่ก๊อปปี้วางดิ นะครับ ก็อะไร64014นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ6 64014 คุณเคยเจอแบบนี้ไหมครับเซิร์ฟเวอร์แชร์พอร์ตครับเซิร์ฟเวอร์แชร์พอร์ตส่วนใหญ่นะครับจะใช้วิธีการนี้อย่างมากนะครับ เพราะว่า1เซิร์ฟเวอร์แชร์พอร์ตนะครับอย่างเช่นคุณ เจ้าของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยต้องการแชร์พอร์ตอย่างเช่นแบบเช่าโคโลมาแรม8กิกราคา 5,000 บาท เอามาปล่อยขายได้ 8 เครื่องเครื่องละ 1,000 บาท คุณคิดนะครับเขาได้กำไรเท่าไหร่ครับ 3,000 บาทนะครับ อันนี้เราก็ทำได้เหมือนกัน เช่นเรามีคอม i7 แบบนี้ถ้าเรารู้ด้านเซิร์ฟเวอร์หรือ Windows Server อะไรแบบนี้นะครับ ในการ setting account admin อะไรแบบนี้เปิดพอร์ตอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นการง่ายนะครับ ที่จะทำให้คุณสามารถเปิดพอร์ตให้คนอื่นเข้ามาใช้งานได้นะคือสมมติว่าคุณมีคอม i7 เนี่ยคุณต้องการให้เปิดเช่าเนี่ยเดือนละเท่านี้เท่านี้เรามีแรม 32 กิก CPU i7 อะไรแบบนี้เราก็แชร์คนอื่นเล่นนั่นก็เป็นแล้วแต่ของคุณนะครับ อันนี้เราจะมาสอนการเปิดเซิร์ฟเวอร์พอร์ตต่อนะครับ โดยการเปิดพอร์ตเนี่ยอันนี้ delete ไปก่อน อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ อันนี้นะครับก็คือพอร์ตที่ผมเปิดอยู่ปัจจุบัน อันนี้คือตอนนั้น test เล่นๆนะครับคือพอร์ตที่ใช้นะคือ 64014 นะครับ คุณก็ใส่ไปเลยนะครับ 64014 นะครับ copy วางนะครับ copy วาง copy วางนะครับ copy วางแล้ว copy วางนะพี่พี่พี่แล้วตรงนี้คืออะไรนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่นะครับ ผมใช้เป็น TCP นะครับ TCP นะคือเหมือนแบบ อะไรอะ โปรโตคอลนะครับคือการเชื่อมต่อนะมันจะเป็นการเลือกอย่างเช่นคุณไปปรับ UDP เนี่ยมันจะหาไม่เจอนะครับ คุณต้องปรับให้ถูกกับทางที่ Minecraft เขาได้เลือกเอาไว้นะครับ อันนี้ผมก็เลือกเป็น TCP นะเป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็กด apply ไปนะครับ แล้วให้เราจะให้ IP ยังไง พี่เพื่อนผมเนี่ยผมเปิดพอร์ตแล้วเขาเข้ายังเข้าไม่ได้พี่แม่งมั่วอ้าวยังจะมั่วอีกเหรอเฮ้ยผมไม่ได้มั่วผมทำมาหลายรอบแล้วผมถึงเอามาสอนครับแล้วมีคน request มาว่าเฮ้ยพี่เปิดเซิร์ฟเวอร์ยังไงผมก็มาสอนครับ นี่นะครับ IP บ้านนะครับเดี๋ยวกูรีโมเด็มครับหลัง ถ่ายคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวกูไปรีโมเด็มนะครับไม่ต้องเข้ามาเลยนะไม่ต้องเข้านะครับ เดี๋ยวกูไปรีโมเด็มแป๊บเดียวพวกคุณก็เข้าไม่ได้แล้วนะครับอะไรแบบนี้นะมันจะมีกูมึงทำไมนะครับพืชกูแล้วก็คุณแปลกประหลาดนะครับ <laughs> นี่ครับเราก็ก๊อป IP นี้นะครับไปให้เพื่อนนะครับเราก๊อปแบบนี้นะครับก๊อปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องต่อนะครับต่อแบบเข็มนาฬิกานะเอาซูมขึ้นมาหน่อยครับซูมนะครับแล้วก็ต่อไปด้วยนะครับคือเลข IP เลขพอร์ตนะครับที่เราทำการเปิดเข้าไปให้คนอื่นเขาเข้าเล่นนะครับอย่างเช่นพอร์ตที่ทำการเปิดไป Minecraft ที่เปิดผ่าน Open to LAN เนี่ยเราก็ก๊อปนะครับแล้วก็วางครับ64014นะครับนี่นะครับแล้วก็เอาไปเข้า Multiplayer นะครับเข้า Multiplayer Add Server Multiplayer นะครับมันจะเป็นการที่ว่า มันจะขึ้นมาเองครับโดย Minecraft Open to LAN นี้จะสามารถรับได้ทั้งหมด8คนรวมทั้ง Player ด้วยนะครับรวมทั้ง พ่องนะครับรวมทั้งนะครับทั้งนะครับรวมทั้งนะครับตัวคุณเองนะครับเท่ากับว่าคุณจะมีเพื่อนเข้ามาเล่นได้ทั้งหมดอีก7คนนะครับ ก็คือทั้งหมด8คนอ่ะคือจะถ้าเปิดเซิร์ฟเวอร์มาก็จะเป็น1/8นะครับ เราจะมาดูในส่วนต่อไปนะครับอันนี้เราจบแล้วเนาะถือว่าเข้าใจกันแบบมาตรฐานพอสมควรแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยนะครับเฮ้ยคลาสสิกมากเลยนะครับ Open to LAN นะครับ โอเคนะครับในส่วนต่อมานะครับ ในส่วนต่อมานะครับnot report <laughs> What the fuck นะครับเราไม่ต้องสนใจกับตัวเกมไปก่อนนะครับเรากลับมาหน้านี้นะครับเรากลับมาหน้าเดิมนะครับ Minecraft นะครับต่อมานะครับเป็นส่วนที่2นะครับคือสำหรับคนที่ว่าเฮ้ยเรามีคอม2เครื่องอ่ะเฮ้ยไอเครื่องนี้แม่งระดับ i3 หรือเครื่องนึงระดับ Intel Pentium เราใช้ i3 ในการ record เกมอะไรแบบนี้นะครับเราใช้ i3 ในการ record เกมนะครับเราก็ใช้วิธีการที่ง่ายครับเราเอา Intel Pentium นะครับหรือ RAM Intel Pentium จะมี4 กิก RAM i3 มี8แต่เราแบบไม่อยากให้คอมเรากระตุกหรือคอมเราถ้าเรา record เนี่ยอาจจะดึง CPU อย่างมากนะครับไม่ใช่อย่างแมนนะครับโทษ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 ตอนนี้ลิ้นพันหมดเลยนะครับ นะครับ ไม่ได้สอนนานไงไม่ได้สอนทำคลิปสอนนานนะครับลิ้นเลยอาจจะพันหน่อยนะครับ <coughs> ต่อมานะครับก็คือ ยังไงอ่ะ คือการ run เซิร์ฟเวอร์นะครับอย่างเช่นคุณมีคอมในบ้านเนี่ย2เครื่องคุณต้องการผ่อนภาระนะครับไปโยนให้เครื่องลูกอย่างเช่นว่าคุณมีคอมเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องสำหรับเล่นเกมทำทุกอย่างเลยอย่างเช่นว่าเพื่อนต้องการให้แบบเฮ้ยมึงเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้กูหน่อยดิกูอยากเข้าไปเล่นเกม map มึงอ่ะเฮ้ยมึงเปิดให้กูหน่อยอะไรแบบนี้นะครับเราก็อาจจะมีโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊ก <laughs> กูเมาแล้วครับโน้ตบุ๊กนะครับ อย่างเช่นแล็ปท็อปแบบนี้คุณมีแล็ปท็อประดับ Intel Pentium แรม4กิกแบบนี้เดี๋ยวนี้ก็แรม4หมดแล้วแหละนะครับคุณเอามา run เซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ โดยคอมอีกเครื่องนึงเนี่ยคอม main ที่คุณนั่งเล่นเกมคอมตั้งโต๊ะ PC นะครับก็เอาไว้สำหรับเล่นเกมของคุณไปนะครับก็คือการแยกนะครับแยกทรัพยากรนะครับ อย่างเช่นคุณเล่นเกมนี้อยู่ดีแม่งแดกแรมแม่ง8กิกเลย นะครับเกมเหี้ยอะไรไม่รู้นะครับแม่งแหลกแดกแรมกูไป 6.4 เปิด run เซิร์ฟ Minecraft อีก1กิกอะไรแบบนี้แล้วโอ้โหยัดแค่กูเปิด Google Chrome อีกโอ้โห lag ก็กระจายเดี๋ยวเพื่อนก็บ่นนะอยู่ตรงนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะครับ เรื่องนี้นะจะเคลียร์ได้ปัญหานะครับเรื่องถ้าคุณมีโน้ตบุ๊กกับคอมแยกกันนะครับ โน้ตบุ๊กคุณนะไม่ต้องสนสเปคอะไรมากครับ ขอให้แค่เป็น Intel Pentium ก็พอนะ Intel Atom มึงอย่าไปสนใจนะครับ <laughs> นะครับแรม4กิกเนี่ยจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้มาตรฐานแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับ พูดง่ายๆเลยนะครับ อย่างเช่นว่าคุณเนี่ยต้องการ run colo แบบเฮ้ยกูต้องการแบบ เปิดเซิร์ฟเวอร์ มีคอมที่บ้านเหลือ มี i3 เหลือที่บ้านอ่ะ มี i3 เหลือมีแรม4กิกฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์เนี่ยคือคอมเครื่องนี้แบบคอมเก่าไง อย่างเช่นเรามี i3 34 3340อะไรเนี้ยเราแบบต้องการแบบเฮ้ยแม่งไม่ได้ใช้ประโยชน์อ่ะ เปิดมาแม่งก็แบบแค่ไว้เก็บไฟล์ เดี๋ยวนี้เรามาใช้ i7 อะไรแบบนี้เราก็เปิดใช้ i3 ให้เป็นการที่ว่าคืนทุนอย่างเช่นว่าเราเปิดเซิร์ฟเวอร์เกม Minecraft ครับ ว่าตอนนี้เราเล่นเกม Minecraft หรือเราจะไปให้เปิดเกมอะไรล่ะ คิดสิคิดคิดคิดนะครับ i3 เดี๋ยวนี้ก็เป็น 3.0 หมดแล้วเนาะ 3.30 GHz นะครับ ก็ run ได้ดีกว่า เยอะนะครับ ก็ใช้ในการ run นะก็เปิดได้ประมาณเกือบ100กว่าคนนะแรม4เนี่ย ถ้าคุณเซตค่าอะไรเป็นนะครับ อย่างถูกกฎหมาย อันนั้นคือสับ Bukkit นะ แต่ถ้าอันนี้ก็ได้100คนนะ แต่เป็น Minecraft แบบปกติ เข้าใจว่าปกตินะ ปกติก็คือแบบ เล่นให้เพื่อนเล่นหรืออะไรแบบนี้จัดกิจกรรมแบบนี้ จัดกิจกรรมอีเวนต์เนี่ยคุณไม่ต้องไปเช่า colo ครับ คุณมีเน็ตบ้านแรงๆนะครับ ดาวน์โหลดสักแค่10เมกอัพโหลดสัก10เมกนะครับ คุณก็สามารถเปิดเกมเซิร์ฟเวอร์เกมได้แบบดีๆแล้วนะครับ ว่าเราเคย <laughs> ผมเป็นคนที่เคยเปิด colo นะนี่กูสอนเรื่องอะไรเนี่ย อันนี้คือการให้เก็บความรู้ระหว่างรอนะคือ พูดแล้วมันติดลมอ่ะก็ฟังฟังไปเถอะ ถ้าใครไม่อยากจะฟังก็กดกกกไปนะครับอีอีอีนะครับ ก็อย่างเช่น colo เนี่ย คุณเห็นใช่ไหมครับเน็ต100/100เนี่ย คุณเชื่อหรือไม่ครับเน็ต100/100นั้นอาจจะแชร์ยิ่งกว่าแชร์นะครับ เพราะผมเคยทำการ test speed นะ test speed เนี่ยช่วงแบบ1ทุ่ม2ทุ่มเนี่ยโห speed ได้10เมกดาวอัพโหลดได้20เมกแบบนี้นะครับ ตอนเช้าๆก็ดาวน์โหลดได้90 อัพโหลดได้100แบบนี้ อันนั้นคือเป็นการแชร์เน็ตนะครับ แต่ใช้ IP หลาย ๆ IP ฝัดกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าบางค่ายเนี่ย แล้วแต่ว่าคุณจะ ชอบค่ายไหน บางค่ายจะแชร์เน็ต บางค่ายจะเป็นเน็ต main สายเดียวเส้นเดียวตรงเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์คุณเลยนะครับ แล้วแต่ของบางค่ายเนาะ ต่อมานะครับ นี่เราจะมาสอนเรื่องการเปิดเซิร์ฟเวอร์แบบโคโล แต่โคโลส่วนใหญ่ตอนนี้เป็น Bukkit นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนเปิด 1.8 เพราะว่าเขาขี้เกียจครับ เขาไม่ค่อยมีความรู้ ถ้าอันนี้คือผมพูดจริงๆเลยนะสำหรับคนที่เปิด 1.8 เป็นเนี่ย นั่นคือคนที่เขาแบบมีการศึกษาด้าน Minecraft โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองว่า เฮ้ยไอ้เหี้ย 1.8 แม่งไม่ให้เปิดแล้วว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้แม่งไม่มีแบบตัวเต็ม 1.0 R 1.0 อ่ะ คือเมื่อก่อนจะถ้าใครได้ติดตามข่าว Bukkit นะครับ คือข่าว Bukkit จะมีแบบเป็น 1.6.4 R 4.0 R นี่คือถ้าใครเล่นสาย Bukkit อยู่แล้วจะรู้ดีนะนั่นคือเวอร์ชันนะครับความเสถียรหรืออะไรแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าใครที่ run เซิร์ฟเวอร์ 1.8 เป็นเนี่ยเขาจะรู้ดีนะครับเขาต้องใช้โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งเป็นโปรแกรมอะไรอะสีส้มๆนะ ผมก็เลยได้มานะอันนี้ผมไม่แจกนะ เพราะมันเป็นถือว่าเป็นผิดกฎหมายของทางอะไรอะ ทางนั้นเขาอะ ทางที่เขาปล่อยนะครับนี่นะครับ GAT นะครับ โปรแกรมชื่อ GAT นะครับ คือเมื่อคุณได้ไฟล์เนี่ย คุณจะได้ไฟล์นี้มาใช่ไหมคุณได้ไฟล์นี้มานะ คุณก็กดเมาส์ขวาแล้วก็ run GAT ไปนะครับเขาจะดาวน์โหลดทุกอย่างครับ ดาวน์โหลด property build data อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นโหลดโหลดโหลดมานะครับ sponge อะไรเนี้ยมันจะโหลดมาครบหมดเลยนะครับ คุณก็จะได้มาเป็น CraftBukkit CraftBukkit นี่จะไม่เกี่ยวเราอยู่ที่ซีอันนี้นะครับ มันจะแยกมานะครับ CraftBukkit กับ Sponge นะครับ เราใช้ CraftBukkit นะครับ CraftBukkit นี่เราก็ run เซิร์ฟเวอร์แล้วก็ใช้โค้ดตามปกติเลยนะครับ อันนี้เราก็ไม่ขอไม่แจกดีกว่านะครับ ขอให้คุณไปศึกษาเกี่ยวกับความรู้ในส่วนนี้เองนะครับ ก็ run Bukkit ตามปกตินะครับเนี่ยอย่างเช่นแบบนี้คุณต้องการเปิดสัก1,000-2,000 คนอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็แรม4กิกก็เปิดได้สักประมาณ 60 คนโดยไม่กระตุกนะเนาะ ถ้าคุณไม่ไปทำอะไรกับคอมคนนั้นมากนะ คุณเปิดคาไว้ทั้งวันทั้งคืนได้เนี่ยอย่างเช่นคุณได้มาเดือนละ1,000-2,000คุณก็ช่วยจ่ายค่าเน็ตแม่ค่าไฟแม่ คุณพ่อคุณแม่เขาหน่อยนะครับ <laughs> คุณเปิดคอมทั้งวันทั้งคืนอะไรเนี่ยถ้าไฟตกขึ้นมาแล้วไม่มี UPS สำรองไฟคุณก็bye bye ครับ คุณกลับบ้านมาแล้วค่อยเปิดใหม่เนาะอะไรแบบนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ก็เสถียรอะไรแบบนี้นะครับเปิดได้เป็น10 10ปีเลยก็ได้เปิดได้เป็น10 10 10ปีเลยก็ว่าได้นะครับ map ที่อะไรมึงเอาแฟลชไดรฟ์จุ๊บเลยอะไรแบบนี้นะครับ <laughs> โคตรง่ายอะไรแบบนี้นะครับเรามาต่อดีกว่านะครับในส่วนนี้นะครับ คุณกดตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้ ID แท้เนาะสำหรับใครที่มี Account ID แท้หรือว่ามี Account ของทาง minecraft.net นะครับ ใครที่มี Minecraft อะไรอะ minecraft.net ใน Account นะครับเขาจะมีปุ่มให้ดาวน์โหลดนะครับเนี่ยกดไปที่ Minecraft เนี่ยเว็บหน้าเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะเรากดไปที่ดาวน์โหลดครับ เรากดไปที่ดาวน์โหลดนะครับเขาจะมีมาด้านล่างนะครับ Multiplayer Server นะครับ Multiplayer Server นะครับคือการเล่นแบบหลาย ๆ คนเป็นเซิร์ฟเวอร์นะคือการรันแยกกับตัวเกมนะครับ รันกับตัวเกมที่จะได้แค่ 8 คนได้แค่ 8 คนนะครับ แต่ถ้ารันกับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคุณจะตั้งแม่งไปเลยสัก 1024 1024 คนแม่งเลยนะครับเอาจัดหนักจัดเต็มแบบ กูไม่สนสเปคคอมกูเลยอะไรแบบนี้นะครับ <laughs> ก็กดดาวน์โหลดนะครับ Java หรือเป็นไฟล์ .exe ก็ได้นะแต่ที่ในที่นี้นะครับผมใช้เป็น server .java นะครับ ใช้เป็น .java นะครับ property นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์ server property นะครับที่ผมดึงมาใช้งานเล่นๆนะครับ <laughs> เอามาใช้เป็นการใช้งานแบบเล่นๆนะครับณจุดๆนี้นะครับเราขอแป๊บนึง แก้ไขก่อน Magnum World Backup นะ <laughs> World Save นะครับ ในส่วนนี้นะครับเมื่อคุณกด run นี้เขาจะมีไฟล์มาให้แค่ทั้งหมด3ไฟล์ ไฟล์ที่เป็นไฟล์ว่างเปล่านะครับ ไฟล์นี้นะครับมันจะขึ้นว่าเป็น false นะคือการปิดนะครับคือเป็นอันนี้สำหรับเป็นพวกเซิร์ฟเวอร์ ID แท้นะครับ ถ้าอันนี้คือแนะนำว่าให้เป็น ID แท้เท่านั้นนะครับที่จะเปิดให้ใช้งานจะดีกว่านะครับ ถ้าคุณปรับตัวนี้เป็น true นะครับก็คือคุณแน่ใจนะว่าคุณแบบเป็นการอ่านเรียบร้อยนะว่ามีกฎข้อบังคับเนี่ยว่าคุณจะต้องใช้อย่างนี้อย่างนี้ dot คือนี่คือกฎข้อบังคับของทาง Minecraft นี่คือหลักอะไรอะกฎหมายตามของ Minecraft ที่เขาเป็นเหมือนลิขสิทธิ์ของเขาอะที่ตอนนี้บักกิตแล้วก็เขาก็โดนนะ EULA นะครับ ให้คุณเหมือนแบบยอมรับว่าเฮ้ยคุณยอมรับกฎหมายแล้วนะ นะครับ นะครับ คุณยอมรับแล้วนะ คุณก็ปรับเป็น true นะครับอ่ะเรามาปรับเป็น false ดูนะครับ ปรับเป็น false แล้ว run server นะครับ เมื่อคุณปรับเป็น false แล้ว run server นะครับ มันจะ run สักแป๊บหนึ่ง นะครับ มันจะ run สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะเด้งหน้าจอขึ้นมาให้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอให้มันเด้งหน้าจอขึ้นมา อ่ะ นี่เด้งมาแล้วนะ มันจะขึ้นไฟล์ล็อก มันเด้งไปแล้วก็หายเลย <laughs> อันนี้คือมันทำการอ่านไฟล์ก่อน มันจะอ่านไฟล์ที่ EULA ครับ มันจะอ่านไฟล์นี้ก่อนครับ ให้คุณปรับเป็น true นะครับ true พี่ true พี่ true กูชนะแน่นอน โทษ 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 นะครับ TRUE นะครับ true นะครับ แล้วต้องการเปิดเซิร์ฟเวอร์ run อีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าครั้งแรกคุณ run แล้วมันมีเหี้ยอะไรเนี่ยทำไมกู run ไม่ได้ พี่แม่งมั่วอีกแล้ว มึงสอนเหี้ยอะไรเนี่ย นะครับ คุณดูให้จบก่อนนะครับ คุณฟังผมดีๆนะครับ คุณดูให้จบก่อนนะครับ อ้าว แป๊บหนึ่งอ้าว false ลืมเซฟเหรอ TURE true ใช่ปะ true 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 นะครับ true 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 นะครับ save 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 นะครับ กดกาบาทแล้วเปิดขึ้นมาใหม่รอบหนึ่งนะครับ true เรียบร้อยแล้วนะครับต้องการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับ เมื่อเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับ มันจะ run ขึ้นมานะครับ จะเป็นหน้าต่างแบบปกติเลยนะ มันจะอ่านค่า world อ่านค่าอะไรก็แล้วแต่ของมันนะครับ เออนอนนอนนอชิชาเชเชนะครับ นะครับ เมื่อมันทำการอ่านค่าเสร็จเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ โค้ดมันจะ run นะ ปล่อยมันไปนะครับ มีการ bug error นี่คือมันกำลังสร้างไฟล์นะครับ คือมันเป็นการเขียนโค้ดเขียนไฟล์ของมันขึ้นมาเองนะครับ นี่มันคืออ่าน map อ่านค่า map เรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้น done นะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับจะเปิดในพอร์ตนะครับ25565นะครับ คุณสามารถแก้ไขพอร์ตส่วนนี้ได้นะ เป็นพอร์ต 19999 29999 89999 5900 191 อะไรนี้ก็แล้วแต่ของคุณนะครับ แต่ช่วยไปเปิดหน้าพอร์ตก่อนนะครับว่าพอร์ตในส่วนนี้มันไปซ้ำกับพอร์ตที่ไว้สำหรับเข้าเว็บไซต์ อาจจะเป็นพอร์ตเว็บไซต์นี้อาจจะเป็นพอร์ตเกมนี้พอร์ตอย่างนู้นพอร์ตอย่างนี้นะครับ คุณไปเข้าดูที่เว็บไซต์นี้นะครับ เราจะใส่ไว้ใต้ description นะครับ อย่างแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยครับ อันนี้เราก็อยู่กับการที่ว่ามารวม IP port ของเกมต่างๆนะครับ อันนี้คือพอร์ตเกมต่างๆของประเทศไทย เนี่ยคือรวมเลยนะครับ รวมพอร์ตที่ทุกท่านเขาอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ย LOL Star เนี่ย Ghost Online เนี่ย อะไร อาก้า AVL เนี่ย8เทพศูนย์มังกรเกมซ่า007 อะไรแบบนี้นะครับ เทพซ่า007ก็เลยทีเดียวอะไรแบบนี้นะครับ Special Force นะครับ อะไรแบบนี้พอร์ตก็ใช้แบบนี้นะครับ คือต้องเข้าใจนะว่าถ้าพอร์ตไปซ้ำกันเนี่ย คุณกำลังนั่งเล่นเกมอยู่ดีเอาไอ้เหี้ยกูเข้าอะไรเนี่ย ถึงขั้นนะครับ พูดเลยนะครับดอทเอยอะไร TOT วินลาวินเนอร์ AEC โวชิกาเกมมาใหม่ C9 นี่นี่นั่นนะคุณกลับมาเปิดในนี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นลิงก์แรกนะสำหรับพอร์ตเกมต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมขอหาอื่นๆก่อน โอเคนะครับ นี่นะครับ เป็นวิกิพีเดียนะครับ ของทางอเมริกาเขานะครับ เรามาเกิดวิกิพีเดียนะครับ ในตอนนี้นะครับแหวนนะครับเราก็จะมาเปิดวิกิพีเดียนะครับ ในการเป็น list port นะครับ TCP นะครับ และ UDP นะครับ port number นะครับไหมครับเขาจะมีเป็นพอร์ตเลยนะ สามารถเปิดเรียงตั้งแต่เป็น UDP นะนี้พอร์ตอย่างนี้พอร์ตอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาจะมีเป็นพอร์ตเลยครับมากหน้าหลายตานะ แบบพอร์ตเป็น 10 20 30 เลยนะครับดูดิครับ พอร์ตเต็มไปหมดเลยนะ คุณอาจจะมองและลายตานะครับ คุณอาจจะมองและลายตาได้เลยนะครับ เนี่ย เห็นป่ะ ผมมองผมยังลายตาเลยนะครับ เป็นหมื่น 20,000 30,000 40,000นะครับ 3-4 หมื่น 50,000นะครับ มันจะมาตันอยู่ที่นี่ครับ อันนี้คือ Dynamic Port Private นะครับ เป็น private เนี่ย คุณจะมาเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ย คุณต้องมาเปิดหลัง IP นี้เท่านั้นนะครับ เข้าใจความหมายนะ เนี่ย 499 เนี่ย คืออันนี้คือจะเป็น IP ที่ไม่มีคนใช้งานนะครับ เป็นพอร์ตที่ไม่มีคนใช้งานนะครับ นี่คือเป็น private port นะครับ คือเป็นแบบพอร์ตที่สำหรับคนที่ต้องการแบบไม่มีการ registry นะ ไม่มีการ registry กับทางอะไรอันนี้นะครับ use private นะ เป็นการ private service ของคุณเนี่ย คุณต้องการเปิดพอร์ตในตามเหล่านี้ได้เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นพอร์ตที่เขาแบบไว้จดโดเมนเนี่ย Steam อะไรอะ Steam ของทาง Steam เขาของทางอะไรเขาเนี่ย MySQL เนี่ย คุณต้องการมาทำอะไรเนี่ย คุณสามารถเปิดเข้ามาดูในหน้านี้นะเป็น Google Talk อะไรแบบนี้ Video Voice Chat อะไรแบบนี้อัตโนมัติลิงก์อัตโนมัติ Driver อัตโนมัติอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ True Corporation เนี่ยเกมต่างๆนะครับ คุณสามารถเปิดในหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้2ลิงก์เนาะ ลิงก์เกี่ยวกับเกมนะครับ แล้วก็พอร์ต TCP และ UDP เนาะสำหรับคนที่ต้องการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft แบบแชร์พอร์ตนะครับ นี่คือ run เซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วใช่ไหมเรามาคุยเยอะเกินแล้ว เราให้แขนงความรู้เกี่ยวกับเรื่องพอร์ตนะครับ ไอ้ส่วนนี้นะครับเราเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเปิดพอร์ตนะครับ เปิดพอร์ตของ Minecraft เซิร์ฟเวอร์ตามปกติเลยนะครับ เราเข้าตามปกติมาตรฐานนะครับ เปิดพอร์ตตามเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ไม่ต้องอะไรขึนๆแรงๆอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงำงำนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ25565ครับ25565กึบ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 พี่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 ทำไมผมใส่พอร์ตไปแล้วทำไมเพื่อนเข้าไม่ได้อ่ะลืมบอกไปข้อหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะเป็นความรู้เสริมพิเศษนะครับ Internet Host Internet Host นะครับ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ มันจะมาอยู่ในหน้านี้ครับ เป็นการบอก IP นะครับ คือ IP ของบ้านเช่นคุณในบ้านมีทั้งหมด 30 เครื่องอ่ะอย่างเช่นในบ้านคุณนั่งเล่นเกมแม่งทั้งหมด 30 เครื่องเลยพี่น้องตระกูลญาติพี่หน้าตาหน้าอานะครับ 30 เครื่องรวมกันนะครับ เราจะมารู้ได้ไงพี่ทำไมผมเปิดไม่ติดเลยอ่ะ พี่ครับ พี่มั่วเปล่า พี่ผมใส่พอร์ตไปแล้วอ่ะ มันคือบอกว่าเตือน error ไม่สามารถเปิดพอร์ตได้อ่ะ พี่ครับ พี่มั่วแม่งแล้วอะไรแบบนี้นะผมไม่ได้มั่วครับ เรามาสอนในขั้นอีกขั้นหนึ่งนะสำหรับคนที่ดูตรงนี้นะเป็นการให้ความรู้อย่างดีเลยนะครับ เรามากดที่นี่ครับ Detail นะครับ อันนี้คือพอร์ต IPv4 แบบตามมาตรฐานเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นการลิงก์ gateway อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ เรามาดู IPv4 address นะครับ คือเราจะใช้ address นี้นะครับในการมาใส่ตรงนี้นะครับ 192.168.100.2 นะครับ นี่คือการดูนะวิธีการดูง่ายๆนะกดมาขวาอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็มาเปิดที่ Task Manager นะ เปิดที่อินเทอร์เน็ตนะครับ ตอนนี้ผมใช้โน้ตบุ๊กอัดอยู่นะครับ มันจะมาแสดงหน้านี้เหมือนกันนะสำหรับใครที่ใช้ Windows 8 8.1 และ Windows 10 นะครับ ก็สามารถดูได้ตามมาตรฐานเลยนะครับอีกรรมนะครับ ไปละ เอามันหลบเหมือนเดิมนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ ก็จะมองเห็นไม่ใช่ไหมล่ะ แล้วก็เอาพอร์ตเนี่ยเราก็ไม่ต้องอะไรมากครับ เราจำแค่ว่าคุณด้านหลังคุณเป็นตอก 10 ตอก 20 ตอก 30 ตอก 40 ตอก 500 ตอก 1,000 นะครับ แต่แม่งตันสูงสุดก็แค่ 255 นะครับ ในส่วนนี้นะครับ อย่างเช่นคุณ IP 2เนี่ยคุณก็มาใส่ครับ แต่โมเด็มของผมนะครับแม่งดีมากนะครับ เห็นไหมครับ บ้านผมมีคนใช้กี่คนน่ะ <laughs> บ้านผมมีคนใช้กี่คนน่ะ เนี่ยผมก็เลือกครับ MagnumTH เนี่ยตระกูล IP 2นะผมกด apply เข้าไปครับ1ป้าบนะครับ มันก็จะทำการ run ข้อมูลเล็กน้อยครับ แล้วมันก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือเสร็จแล้วนะครับ เซิร์ฟเวอร์คุณสามารถเปิดเอา IP ก็ไปเนี่ย เราก๊อป IP ไปให้คนอื่นเขาเล่นหน่อยละกันเนาะ เดี๋ยวเราเปิดเฟซนะครับ แล้วเราก็โยนมาหน้านี้นะครับ ฟรีไปเลยนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราให้คนอื่นเขาเข้ามาเล่นนะครับ โดยเราจะไม่เข้าไปเล่นนะครับ เราจะโยน IP ไปให้คนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มมาสักคนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ สักครู่เดียว โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้อาสาสมัครมาแล้วนะครับ โอ้โหกว่าจะหาได้นะครับ นานแสนนานมากเลยนะครับ run เซิร์ฟเวอร์ค้างมาแล้วนะครับ โอ้โหกว่าจะหาได้นะครับ โอเคนะครับ เข้าเกมเลยนะครับ อันนี้เราจะเอาหน้าจอภาพของทางอีกคนนึงนะครับ ที่เราอาสาสมัครมาได้นะครับ ล่ะนะครับ เราอาสาสมัครมาได้หนึ่งคนนะครับ อันนี้นะภาพที่แปะขึ้นมานะครับ นี่คือให้คนอื่นเขาเข้ามานะครับ ไม่ใช่คอมของเรานะครับ นะครับ เราจะมาดูนะว่ามันจะมีการปฏิกิริยาในการเด้งเข้าเกมหรือเปล่านะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าเขาจะเข้าได้หรือไม่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ เข้าเกมมาเรียบร้อยนะครับแบ็กเนโกนะครับ เราทำการเซ็นเซอร์ IP ให้เขานะครับ อันนี้คือคุณแมวดำเนาะอันนี้เราใช้คุณแมวดำนะครับ ก็ได้แมวดำเข้ามาในเกมนะครับ นี่คือเข้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีการอะไรทั้งสิ้นนะครับ คือมันจะเป็น IP ที่สามารถให้คนอื่นแชร์เล่นได้นะครับ นี่คือสำหรับเป็นพอร์ต Minecraft แท้ๆนะครับ ใส่พอร์ตปุ๊บเนี่ย จะเป็นยังไงก็ได้นะครับเซนะครับอีอีหน่อยดีกว่านะให้เขารู้ตัวนะอีอีอีนะครับเซอีอี <laughs> คุยเข้าแล้วนะครับ ตามนั้นนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าเป็นการสอนที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ถือว่าการสอนการ run เซิร์ฟเวอร์ Minecraft ครั้งนี้ยากมากพอสมควรเลยนะครับ ยากมากกว่าจะหาคนให้เข้ามาเล่นเกมได้นะครับ โอเคนะครับ ถือว่าเป็นการจบสิ้นเท่านี้นะครับ ใครที่ต้องการความรู้เพิ่มเติมนะครับกรุณาสอบถามได้ใน description นะครับ โอเคนะไปต่อกันใหม่ใน part หน้านะครับ ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณแมวดำในณจุดๆนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะขอไปตัดต่อนะครับ รีโมเด็มนะครับ แล้วก็เซนเซอร์ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ทำอะไรต่างๆนานาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิดีโอนี้นะครับจะอัพเสร็จตอนประมาณเที่ยงคืนของวันที่ 12 เนาะ ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะไปต่อใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับ bye